สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่KoolKaset Today กับคลินิกพืชครูเกษตรค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับการเพาะกล้าข้าวสำหรับนักดำมืออาชีพกันค่ะสำหรับขั้นตอนการเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ 1. ตรวจสอบความงอกของเมล็ดพันธุ์ โดยมีวิธีการก็คือนำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะปลูกนะคะจำนวน 100 เมล็ดเนี่ยแช่น้ำไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วนำมาวางเรียงไว้ในที่ร่มและมีความชื้นประมาณ 24-48 ชั่วโมง เปิดออกนับจำนวนเมล็ดที่งอกก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีความงอกสูงสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ข้อ 2 การคัดข้าวโดยนำเมล็ดพันธุ์ข้าวใส่ลงไปในน้ำสะอาด หรือถ้าต้องการเมล็ดพันธุ์คุณภาพสูงก็ต้องคัดเลือกโดยใช้น้ำเกลือ โดยการผสมเกลือแกงกับน้ำสะอาด อัตราส่วนคือเกลือ 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมต่อน้ำ 10 ลิตร แล้วใช้มือคนเมล็ดข้าว จากนั้นก็ตักเมล็ดที่ลอยออกแล้วนำเมล็ดข้าวที่จมอยู่มาล้างด้วยน้ำสะอาดเพื่อกำจัดความเค็ม เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมล็ดข้าวที่มีความสมบูรณ์สูงเหมาะแก่การใช้เป็นพันธุ์ข้าวค่ะ 3. แช่ข้าวนำเมล็ดข้าวใส่กระสอบที่มีน้ำสามารถผ่านได้ดี แช่ลงในน้ำสะอาดใช้เวลาประมาณ 24-48 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับชนิดข้าว อุณหภูมิ และปัจจัยอื่นๆ หรือแช่ในแหล่งน้ำไหลหรือน้ำนิ่งก็ได้เช่นกันค่ะ 4. การบ่มข้าวนำข้าวขึ้นจากน้ำ ยกข้าวขึ้นจากน้ำให้สะเด็ดน้ำเป็นเวลา 1 คืนนะคะ ให้ข้าวแตกตุ่มตาประมาณ 1 มิลลิเมตร เพราะถ้าตุ่มตายาวมากจะติดขัดกับเครื่องโรยกล้านะคะ และหน่อจะหักได้ง่าย โดยอุณหภูมิในการบ่มไม่ควรต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียส และไม่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียสค่ะ หากเพื่อนเกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจต้องการปรึกษาวิธีการเพาะกล้าข้าวสำหรับนักดำนามืออาชีพในขั้นตอนต่อไปนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชครูเกษตรได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ